งานของครูเป็นงานพิเศษ ผิดแปลกกว่างานอื่นๆ กล่าวในแง่หนึ่งที่สำคัญ ก็คือว่า ครูจะหวังผลตอบแทนเป็นยศศักดิ์ความร่ำรวย หรือประโยชน์ทางวัตถุเป็นที่ตั้งไม่ได้ ผลได้ส่วนสำคัญจะเป็นผลทางใจ ซึ่งผู้เป็นครูแท้ก็พึงใจและภูมิใจอยู่แล้ว พระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช พระราชทานแก่ครูอาวุโส เก้า ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบหก
ด้วยพันธะหน้าที่เกียรติยศ ถึงกำหนดครบวาระอันยิ่งใหญ่ ครบเกษียณราชการกำหนดไว้ แม้ควรไปแต่ไม่พ้นความเป็นครู เพราะหัวใจเต็มร้อยด้วยความรัก แม้กายพักเหนื่อยกายใจยังสู้ แม้วางงานใช่จะวางซึ่งความรู้ ขอเชิดชูเกียรติไว้ในใจชน นายจักรวาล พันศิลา ตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านทรายมูล เกิดเมื่อวันที่ สามสิบ เดือนพฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหก ภูมิลำเนาเกิดที่อำเภอจังหาร จังหวัดร้อยเอ็ด มีคู่สมรสคือ นางจันทรา พันศิลา มีบุตรธิดาร่วมกันคือ คุณครูนิชาภา พันศิลา ประวัติด้านการศึกษา จบชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย มศห้า จากโรงเรียนร้อยเอ็ดวิทยาลัย จังหวัดร้อยเอ็ด จบประกาศนียบัตรวิชาการศึกษาชั้นสูง วิชาเอกพละศึกษา จากวิทยาลัยครูเลย จังหวัดเลย จบปริญญาตรี คณะครุศาสตร์บัณฑิต วิชาเอกการประถมศึกษา วิทยาลัยครูบุรีรัมย์ จบปริญญาโท ครุศาสตร์มหาบัณฑิต วิชาเอก การบริหารการศึกษา จากมหาวิทยาลัย ราชภัฏมหาสารคาม ประวัติการรับราชการ ดำรงตำแหน่งอาจารย์หนึ่งระดับสาม โรงเรียนบ้านจันทร์ อำเภอบ้านดุง จังหวัดอุดรธานี ดำรงตำแหน่งอาจารย์สองระดับหก โรงเรียนบ้านหนองกาโนนสิมมา อำเภอบ้านดุง จังหวัดอุดรธานี ดำรงตำแหน่งรองผู้อำนวยการโรงเรียน โรงเรียนอนุบาลทุ่งฝน อำเภอทุ่งฝน จังหวัดอุดรธานี ดำรงตำแหน่งรองผู้อำนวยการโรงเรียน โรงเรียนบ้านหนองลาด อำเภอบ้านดุง จังหวัดอุดรธานี ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียน โรงเรียนมหาตมาคานธีอนุสรณ์ น้ำตกสายรุ้ง อำเภอคีรีมาศ จังหวัดสุโขทัย ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียน โรงเรียนบ้านนามั่ง อำเภอบ้านดุง จังหวัดอุดรธานี ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียน โรงเรียนบ้านถ่อนคำหวด อำเภอบ้านดุง จังหวัดอุดรธานี และปัจจุบันดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียน โรงเรียนบ้านทรายมูล อำเภอบ้านดุง จังหวัดอุดรธานี รวมอายุราชการ ยี่สิบเก้า ปี นางจันทราพันศิลา ตำแหน่งปัจจุบัน ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านทรายมูล เกิดเมื่อวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหก ภูมิลำเนาบ้านเกิด อำเภอพรรณานิคม จังหวัดสกลนคร มีคู่สมรส คือนายจักรวาลพันศิลา ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านทรายมูล มีบุตรธิดาร่วมกันคือ คุณครูนิชาภาพันศิลา คติธรรมประจำใจ ตัวอย่างที่ดีมีค่ามากกว่าคำสอน ประวัติด้านการศึกษา จบชั้นประถมศึกษาปีที่เจ็ด จากโรงเรียนพันนาวิทยา อำเภอพันนานิคม จังหวัดสกลนคร จบชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น มศสาม จากโรงเรียนพันนาวุฒาจารย์ อำเภอพันนานิคม จังหวัดสกลนคร จบชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย มศห้า จากโรงเรียนพันนาวุฒาจารย์ อำเภอพันนานิคม จังหวัดสกลนคร จบประกาศนียบัตรวิชาการศึกษาชั้นสูง วิชาเอกเกษตรศาสตร์ จากวิทยาลัยครูสกลนคร จบปริญญาตรี ครุศาสตรบัณฑิต เอกการประถมศึกษา จากวิทยาลัยครูสกลนคร ประวัติการรับราชการ เข้ารับบรรจุข้าราชการครูครั้งแรก เมื่อวันที่หนึ่ง กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด โรงเรียนบ้านตูม ตำบลบ้านจันทร์ อำเภอบ้านดุง จังหวัดอุดรธานี ตั้งแต่วันที่ สิบหก สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง จนถึงปัจจุบัน ดำรงตำแหน่ง ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านทรายมูล ตำบลบ้านจันทร์ อำเภอบ้านดุง จังหวัดอุดรธานี รวมอายุราชการทั้งสิ้น ยี่สิบเก้า ปี
คือครูผู้คอยปั้นเราให้เป็นดาวดวงที่สุขใส ทุ่มเทกายและใจด้วยแรงแห่งรัก โลกจึงมีดาวนับล้านดวงแต่ละดวงได้แจ้งประจักษ์ ในความรักที่ครูเป็นผู้สร้างสรรค์ ร้อยใจ รวมความรักมากราบแทบเท้า ร้อยดาวเป็นมาลัยมาคล้องใจครู สองมือครูที่ทำให้โลกน่าอยู่กลายเป็นสองมือน้อมก้มกราบครูผู้ให้ชีวิต